ข่าวดีแฟนๆปืนใหญ่นะครับผมเมื่อกุนซือของไอ้ทัพปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับได้เปิดเผยว่าพวกเขานั้นอาจจะได้สามแข้งตัวหลักของทีมนั้นกลับมาอยู่ในทีมชุดที่จะบุกไปเยือนเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับมิเกลอาร์เตต้านะครับกุนซือของอาร์เซนอลนะครับได้เปิดเผยว่าทีมของเขานั้นอาจจะได้บูกาโยซาก้ากาเบรียลมาติเนลลี่แล้วก็กาเบรียลมากันเยสกลับมาลงสนามในเกมพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้แนวรุกตัวเก่งของพวกเขานะครับมีอาการบาดเจ็บก่อนที่จะถอนตัวออกจากแคมป์ทีมชาติอังกฤษชุดอุ่นเครื่องกับทีมชาติบราซิลแล้วก็เบลเยียมนะครับผมโดยมีการเปิดเผยว่าอาการบาดเจ็บของเขานั้นไม่ได้รุนแรงสักเท่าไหร่เลยนะครับผมแล้วก็เป็นการป้องกันเอาไว้ก่อนนะครับเพื่อรักษาความสดใหม่เอาไว้นั่นเองครับผมและขณะที่เจ้ากาเบรียลมาติเนลลี่เนี่ยก็บาดเจ็บจากเกมที่ถล่มเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดไปช่วงต้นเดือนมีนาคมที่ผ่านมานี่นะครับผมแล้วก็มีลุ้นกลับมาเช่นเดียวกันส่วนมากันเยสที่ถอนตัวจากทีมชาติบราซิลเนี่ยก็ด้วยมาตรการป้องกันเอาไว้ก่อนอีกรายเช่นเดียวกันนะครับผมโดยทั้งสามแข้งนี้นะครับผมก็มีลุ้นกลับมาช่วยอาร์เซนอลนั้นลงสนามทั้งหมดเลยโอ้โหถือว่าเป็นเรื่องราวที่ดีจริงๆนะครับสำหรับแฟนๆไอ้ปืนใหญ่ไอ้ปืนโตนะครับผมโดยมิเกลอาร์เตต้านะครับตัวเขาได้เปิดเผยว่ามันมีโอกาสที่จะเห็นบูกาโยซาก้ากาเบรียลมาติเนลลี่กาเบรียลมากันเยสลงสนามพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วยแหละพวกเขานั้นไม่ได้ลงซ้อมแต่พรุ่งนี้เราจะมีการซ้อมอีกหนึ่ง session แต่มีโอกาสที่พวกเขานั้นจะสามารถเป็นส่วนหนึ่งในทีมชุดนี้ได้ กันนี่แหละครับผมคือคำกล่าวของเฮดโค้ชใหญ่ประจำทีมนะครับแต่สำหรับอาร์เซนอลในฤดูกาลนี้นะครับพวกเขาสามารถชนะซิตี้ได้แล้วถึงสองนัดนะครับทั้งในบอลถ้วยที่จะก่อนเปิดฤดูกาลหนึ่งนัดแล้วก็ในลีกอีกหนึ่งนัดนะครับนั่นหมายความว่าพวกเขานั้นไม่มีอะไรจะต้องกลัวแมนเชสเตอร์ซิตี้อีกแล้วล่ะครับผมและเนื่องจากซิตี้โอ้โหเรียกได้ว่าขุมกำลังเนี่ยบาดเจ็บกันระนาวเลยนะครับก็ต้องมารอดูว่าอาร์เซนอลนั้นจะผงาดหยิบแต้มออกมาจากอิทิฮัดสเตเดียมไปสักแต้มหรือสามแต้มเนี่ยก็ต้องมารอติดตามกันในวันอาทิตย์พรุ่งนี้อีกทีกันนะครับผมเอาละครับก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการรายงานข่าวสารประจำวันก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องเล็กๆของผมด้วยนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับผม